สวัสดีครับทุกคน ก็ วันนี้ นะครับ ก็ อยากจะมา ให้กำลังใจนะครับกับ หลายๆคน นะครับที่อกหักในรอบที่หนึ่งกับรอบที่สองมาแล้ว ก็เลยอยากจะมาเป็นกำลังใจให้นะครับ <coughs> เจ็บคอ นะครับพรุ่งนี้ วันที่ห้าถึงวันที่เจ็ดนะครับ สำหรับใครที่อกหักมาในรอบที่หนึ่งรอบที่สอง พรุ่งนี้เขาก็จะเริ่มเปิดให้รับเปิดรับสมัครนะครับวันที่ห้าถึงวันที่เจ็ดนะครับผม ก็เลย อยากจะมา แชร์นะครับผมว่าเอ๊ะ ตอนที่เรากรอกข้อมูลการสมัครนั้นนะครับเราควรจะ กรอกยังไงดีนะครับให้คณะกรรมการหรือให้อาจารย์ท่านสนใจในตัวเรานะครับ ให้เราคิดว่าเรากำลังเขียนเรซูเม่เนาะเพื่อที่จะไปสมัครงานนะครับ พรุ่งนี้เราจะสมัครงานแล้วเรา ต้องเขียนเรซูเม่อะไรยังไงนะครับผมอยากจะมาไกด์แนวทางให้กับน้องๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าน่าจะเป็นการแข่งขันที่คิดว่าน่าจะ แข่งขันกันสูงนะครับผมเพราะว่ามันเหลือตำแหน่งไม่กี่ตำแหน่งแต่ว่าคนสมัครค่อนข้างเยอะนะครับผม ก็ใครนะครับที่ อกหักมาจากรอบที่หนึ่งรอบที่สองก็ไม่ต้องเสียใจ ยัง ทางอวเขาก็ยังเปิดให้เราสมัครเข้าอีกรอบหนึ่งคือรอบที่สาม ทีนี้ก็ต้องมาเตรียมตัวนะครับเพราะมีประสบการณ์มาถึงสองรอบแล้วรอบที่หนึ่งรอบที่สองแล้วว่าเอ๊ะ มัน มันผิดพลาดหรือว่าเรากรอกอะไรผิดอะไรยังไง นะครับผม ก็ ข้อมูลนะครับ จำได้ไหมเอ่ยตอนที่เรากรอกเข้าไปมันจะมี สองส่วนใช่ไหมครับคำถามที่โครงการก็ถามเราว่า สนใจโครงการเพราะอะไรใช่ไหมครับในตัวช่องที่ให้เรากรอกข้อมูลไปตัวแรกนะครับ เราสนใจโครงการนี้เพราะอะไรนะครับ <coughs> ใส่เข้าไปเลยครับผมว่า สนใจในการ พัฒนาชุมชนตำบล ด้วยอะไรครับผม ด้วยทักษะที่เรามีครับผม ทักษะด้านไหน ก็เรื่องการเรียนรู้เนี่ยครับผมทักษะการเรียนรู้ทักษะการทำงานเป็นทีมทักษะ skill ในการ ใช้งานสื่อโซเชียลงานออนไลน์พวกนี้ ที่ผม แนะนำน้องๆไปนะครับจริงๆก็กรอกข้อมูล แนะนำให้น้องๆไปหลายคนว่าควรจะกรอกยังไง ก็ใส่เข้าไปครับว่า เอ่อ สนใจโครงการเพราะอะไรอ่า ต้องการ พัฒนานะครับผมสินค้า ในชุมชนของตัวเองนะครับผม อ่าออกสู่ตลาดนะครับผ่านการ ออนไลน์ต่างๆเช่น Facebook Live อย่างเงี้ยครับผมนะ แล้วก็ ต้องการพัฒนาทักษะ ด้านการตลาดออนไลน์อย่างเงี้ยครับ จึงสนใจเข้าโครงการ เพื่อนำความรู้ทักษะ ที่มีนะครับผม มาร่วมพัฒนาชุมชนตำบลตัวเอง นะ โดย ก็อาจจะซึ่งมันคำถามมันอาจจะถามว่าโครงการเพราะอะไรเราก็อาจจะใส่ไปอีกได้ว่าด้วยความที่เราเป็นคนเรียนรู้เร็วมีความกระตือรือร้นนะครับผมอ่า อ่ามีความกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้ นะครับอ่าวางตัวได้เหมาะสมหรือว่าเป็นคนวางตัวให้เหมาะสมและเข้ากับทีมได้ง่าย อ่อนน้อมถ่อมตนมีความคิดสร้างสรรค์อ่า แล้วก็ ซึ่งมันอาจจะไม่ถามเกี่ยวกับว่าสนใจโครงการเพราะอะไรแต่เราตบท้ายไปครับว่าเฮ้ย เราสามารถทำงานเป็นทีมได้นะเรามีความกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้นะอ่า เรามีความเป็นผู้ฟังที่ดีนะครับเป็นเป็นผู้ร่วมคิดที่ดีเป็นมิตรที่ดี คือพยายามสื่อตรงนี้เข้าไปด้วยเพราะว่าการทำงานตรงนี้มันต้องทำงานเป็นทีม มันจะต้องมีอะไรที่ไม่ถูกใจเราบ้างแล้วก็ถูกใจเราบ้างนะครับผม ฉะนั้นตอนที่ผม ช่องแรกเนาะที่เขาถามเราว่า สนใจโครงการเพราะอะไรเนี่ยครับผมก็นี่แหละครับผม ต้องการนำทักษะ ที่มีนะครับ มา พัฒนาผลิตภัณฑ์ในตำบล เช่นช่องอย่างทักษะด้านการตลาดออนไลน์หรือทักษะด้านสื่อโซเชียลมีเดียอย่างนี้คือมันโครงการมันเน้นตัวนี้เป็นหลักเราก็พยายามเอาตัวนี้ไปไปชูครับผม นะครับ ต้องการนำทักษะด้านการตลาดออนไลน์และการใช้สื่อโซเชียลมีเดียนะครับไปพัฒนา สินค้าในตำบลผลิตภัณฑ์ในตำบลออกจำหน่ายอ่าเนี่ยครับเขียนไปประมาณนี้นะครับผม และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องการพัฒนาทักษะ ที่มีอยู่ ให้แข็งแรงมากขึ้นหรือว่าให้ดีกว่าเดิมนะครับ ด้วยความที่เรา ด้วยความที่ เป็นคนที่สามารถแก้ไขปัญหาได้ดี มีความกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้ แล้วก็มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีมี ความคิดสร้างสรรค์ และสามารถทำงานเป็นทีมได้ดี แล้วฟังเพื่อนร่วมทีมได้ดี เนี่ยใส่ไปด้วยครับ ถึงมันจะไม่เกี่ยวว่าเพราะอะไร แต่ว่าเหมือนเราขายตัวเองอะเนาะ ต้องทำให้ตัวน่าสนใจเขาไว้นะครับผม ต่อมาพอในบล็อกที่สองใช่ไหมครับ ซึ่งเขาจะถามว่าเราต้องการทำอะไรหรือพัฒนาอะไรใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็ดูในตำบลของตัวเองนะครับ ให้มันสอดคล้อง อย่างเช่นตำบลตัวเองเราก็มีเรื่องอะไร มีสิ่งแวดล้อมหรือชุมชนตัวเองเป็นหลักอย่างเงี้ยก็บอกว่าอาจจะต้องการอะไร ต้องการดูแลสิ่งแวดล้อมในชุมชนนี้ เราอาจจะมีคิดโครงการเล็กๆส่วนตัวของเราไว้ เนื่องจาก <coughs> ต้องการทำอะไร เนื่องจากชุมชน อยู่ติดคลองธรรมชาติ แล้วมีคนทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลองมาก จึงอยากจะ รณรงค์หรือจัด กิจกรรม ชวนสมาชิกในชุมชนมาช่วยกันดูแลรักษาคลองธรรมชาติอย่างนี้ครับผม นะครับ หรือว่า จะเป็นเรื่อง ผู้สูงอายุอย่างเงี้ย <coughs> ขอโทษครับเจ็บคออยู่เพิ่งหายป่วยจากโควิด <coughs> หรือในหมู่บ้านเรามีผู้สูงอายุเยอะอย่างเงี้ย เราก็อาจจะ เขียนไปว่าต้องการ ต้องการ ดูแลผู้สูงอายุในชุมชน ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ด้วยการสร้างงานให้ผู้สูงอายุ มีงานทำตามศักยภาพ ที่ผู้สูงอายุมีอย่างเงี้ยครับผม นะครับหรือ หรือ ต้องการนำผลิตภัณฑ์ในตำบล ไปทำการตลาด ไลฟ์ เฟซบุ๊ก ขายหรือจำหน่ายผ่านแพลตฟอร์มอื่นๆเพื่อ สร้างรายได้ให้กับชุมชนให้กับตัวเองอย่างเงี้ยครับผม ในส่วนของบล็อกที่สองที่เขาถามแล้วว่าต้องการทำอะไร ก็เหมือนให้ให้คิดโครงการ เล็กๆมาสักโครงการหนึ่งแล้วก็บรรยายไปครับ นะครับว่าเอ๊ะเราต้องการทำอะไรอย่างอย่างผมเนี่ยผมเป็นชุมชนท่องเที่ยวผมก็บอกไปเลยว่าผมต้องการ พัฒนาชุมชนให้เป็นชุมชนท่องท่องเที่ยว เชิงสร้างสรรค์และชุมชนท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพเพื่อให้ชุมชนมีรายได้ที่ยั่งยืนสามารถพึ่งพาตนเองได้ เนี่ยครับผม อ่านี่ก็คือสิ่งที่ผมใส่ลงไปเลยว่าเอ้ยเป็นแบบนี้แบบนี้ บล็อกแรก บล็อกแรกเป็นบล็อกของ อ่าสนใจโครงการเพราะอะไรเป็นบล็อกของการนำเสนอที่ผมเขียนไปก็คือว่า นำเสนอทักษะ เราอยากทำงานนี้เพราะอะไรเพราะต้องการนำทักษะของเราที่มี นะครับ ต้องการนำทักษะของเราที่มีเนี่ยมาช่วยพัฒนาชุมชนพัฒนาตำบลและต้องการ พัฒนาทักษะที่เรามีอยู่แล้วให้มันดีมากขึ้นนะครับนั่นคือที่ที่ผมเขียนลงไปแล้วก็ ตบท้ายด้วยการ present ตัวเองว่าเป็นคนแบบไหนนะครับเช่นเป็นคนแก้ปัญหาได้ดี อ่าแล้วก็กระตือรือร้นที่จะเรียนรู้เนี่ยนะครับผมอ่าแล้วก็อะไรอ่ะ มีความคิดสร้างสรรค์นะอ่าแล้วก็มี สามารถทำงานเป็นทีมได้ดีรับฟังเพื่อนร่วมทีมได้ดีรับคำสั่งไปปฏิบัติงานได้อย่างดีเนี่ยครับผมคือคือสิ่งที่ ในบล็อกแรกที่ บอกไปนะครับนอก หลังจากที่เราบอกว่าเรามี สนใจโครงการนี้เพราะอะไรต้องการพัฒนาสินค้าในชุมชนออกไปจำหน่าย ต้องการนำสินค้าในตำบลของตัวเองไปไลฟ์ Facebook เพื่อจำหน่ายหรือว่าไป ทำการตลาดผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆที่ตัวเองถนัดนะครับอย่างเช่น Instagram ก็ได้ Twitter ก็ได้หรือว่า YouTube ก็ได้อะไรพวกนี้นะครับผมแต่รู้สึกหลักๆเขาจะเน้นให้มาเรื่องไลฟ์ Facebook นะครับผม พอเราบอกในส่วนนี้ไปแล้วปุ๊บเราก็ตบด้วย คุณสมบัติในการทำงานนะครับก็อย่างที่บอกแก้ปัญหาได้ดีมีความกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้นะครับผมมีความคิดสร้างสรรค์มีความเป็นมิตรสามารถทำงานได้สามารถทำงานเป็นทีมได้อย่างดีรับ ฟัง คำสั่งและไปปฏิบัติได้เป็นอย่างดีครับนี่คือบล็อกแรกที่เขาถามเราว่า ใช้โครงการเพราะอะไรนะครับ ประมาณบล็อกที่สองต้องการทำอะไรก็บอกไปเลยว่าคิดเป็นโครง การเล็กๆนะครับผมอย่างที่บอกเฮ้ยถ้าจะดูเรื่องสิ่งแวดล้อมไหมอย่างนี้ อ่าอย่างเช่นอย่างผมที่ผมบอกไปนะผมก็บอกว่าผมต้องการ <coughs> ทำอะไรผมก็บอกว่าต้องการพัฒนา ชุมชนให้เป็นชุมชนท่องเที่ยวนะด้วย ชุมชนเป็นชุมชนที่มีโฮมสเตย์อยู่แล้วก็อยากจะพัฒนาให้มันเป็นชุมชนท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และ ชุมชนท่องเที่ยวเชิงสุขภาพพร้อมกับการรักษาสภาพแวดล้อมที่มีอยู่ในพื้นที่ อ่าอย่างเช่นรณรงค์ในเรื่องของการเก็บขยะ ในแม่น้ำลำคลองการ ปลูกต้นไม้หรือว่าปลูกพืชน้ำในริมตลิ่งเพื่อเป็นแหล่งอาหารของสัตว์น้ำ แล้วก็เป็นแหล่งอาหารของชุมชน เก็บขยะภายในลำคลองอะไรอย่างนี้ หรือถ้าใครชุมชนใครมีอีกรูปแบบไหนเราก็พยายามคิดโครงการเล็กๆมาแล้วก็บรรยายสิ่งที่เราต้องการทำไป แต่เมนหลักๆก็คือให้ทุกคนนะครับผมคิดในเรื่องของเอ่อ ว่าการตลาดออนไลน์ให้เป็นหลักนะครับผมว่าเอ๊ะ สามารถไลฟ์ Facebook ได้ทำสื่อออนไลน์พวก Instagram Twitter อะไรพวกนี้ได้ใส่ตรงนี้เข้าไปนะครับ ในในตัว ทักษะอะไรของเราแล้วสิ่งที่เราต้องการทำตัวนี้มันจะช่วยให้เราได้ได้งาน เยอะมากๆแล้วก็ตบท้ายในเรื่องที่ผมบอกก็คือเรื่อง การทำงานเป็นทีมการแก้ปัญหาได้ดีมีความคิดสร้างสรรค์อย่างเงี้ยครับผม ตัวนี้ก็ จะเป็นตัวที่ช่วยให้อาจารย์พิจารณาได้ดีขึ้นนะครับผม ก็เดี๋ยว หวังว่าทุกคนก็คงจะสมหวังในรอบที่สามเพราะถ้าไม่มีรอบไม่ได้รอบสามแล้วก็คงก็ก็คงไม่มีแล้วแต่ก็ยังเรายังถ้าไม่ได้นะครับก็ไม่ต้องเสียใจยังมี เอ่อ ยังมี หรือเปล่า <laughs> ผมคิดว่าเขาอาจจะมีต่อโครงการในรอบหน้าเราก็ กลับไปฝึกพัฒนาทักษะตัวที่เราขาดไปอย่างเงี้ยครับผม มา ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ สำหรับใครที่ กำลังจะ สมัครในรอบที่สามนี้ก็ขอให้ สมหวังนะ ครับผม ก็ การเดินทาง สมมติผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะสมัครตำบล ที่อยู่ข้างเคียงไม่ใช่ตำบลที่ตัวเอง ทำงานอยู่แล้วเพราะว่าตำบลที่ตัวเองอยู่อาจจะเต็มแล้ว การเดินทางต้องบอกเขานะว่าเราไม่มีปัญหา เราไม่มีปัญหาในการเดินทางเลยสะดวกเลยที่จะไปทำงานในพื้นที่ต่างตำบลนะครับผมหรือแม้จะต่างอำเภอเราก็สะดวกถ้าอยากได้งานก็ต้องบอกเขาไปแบบนั้น แล้วก็อีกตัวนึง ก็คือว่า เราอะรู้จักพื้นที่ในตำบล ที่เราสมัครเป็นอย่างดีนะครับรู้รู้เส้นทางรู้จักผลิตภัณฑ์ในตำบลบ้างนะครับผมทำการบ้านมานิดนึง รู้จักผลิตภัณฑ์ในตำบลบ้างแล้วก็ รู้เส้นทาง เดินทางแล้วก็รู้จักพื้นที่เนี่ยจะช่วยเราได้นะครับเพราะถ้าเกิดคุณสมัครรอบสามไปสมัครตำบลอื่นที่ไม่ใช่ตำบลของตัวเอง แล้วก็ เอ่อ กระอึกกระอักว่าการเดินทางจะเดินทางสะดวกไหมอะไรตอบไปแบบไม่ต้องติดขัดเลยครับว่าเดินทางได้สบายแล้วก็รู้จักพื้นที่เป็นอย่างดีโม้ไว้ก่อนครับ ได้งานแล้วค่อยวิ่งไปดูก็ได้ <laughs> นะครับผม โอเคครับหวังว่าอันนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับใครที่กำลังจะสมัครรอบที่สามนะครับผม ลองหายใจเข้าลึกๆแล้วก็ลองเอ่อ คิด ไอ้ตัวที่เราจะกรอกข้อมูลให้ดีๆนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็ ขอให้ ทุกคนโชคดีนะครับผมก็ วันนี้ก็ขอให้หลับฝันดีกันทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ